ที่นี่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบฟังกันชัดๆอีกทีนะคะ ที่นี่สคบสคบสคบ
ได้ยินแล้วครับว่าสคบ ว่าแต่เอแล้วสคบเนี่ยให้บริการผู้บริโภคเรื่องอะไรบ้างล่ะครับผมจะได้ไปใช้บริการถูกครับ
ตามมาทางนี้เลยค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับการให้บริการต่างๆของสคบ
สวัสดีครับผมพี่ปกป้องแชทบอทของสคบนะครับจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักบริการของสคบว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยครับ การให้บริการผู้บริโภคของสคบมีดังนี้ครับทางโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ให้บริการขอรับคำปรึกษาหรือร้องเรียนได้ในวันและเวลาราชการนะครับข้อสองครับเดินทางไปได้ด้วยตนเองหรือการ walk in ไปที่สคบเพื่อขอรับคำปรึกษาหรือร้องเรียนการยื่นขอจดทะเบียนขายตรงตลาดแบบตรงและการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยส่วนข้อสามครับทางเว็บไซต์ได้แก่ สามจุดหนึ่ง บริการรับเรื่องร้องทุกข์และตรวจสอบสถานะครับ สามจุดสอง ครับการยื่นจดทะเบียนขายตรงและตลาดแบบตรง OCPB Direct สามจุดสาม ครับการไกล่เกลี่ยออนไลน์ OCPB Media สามจุดสี่ การตรวจสอบสถานะผู้ประกอบการครับส่วน สามจุดห้า สถิติข้อมูลร้องทุกข์ สามจุดหก รายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่จดทะเบียนขายตรงและตลาดแบบตรง สามจุดเจ็ด เตือนภัยผู้บริโภคครับ สามจุดแปด คุยกับพี่ปกป้องทางแชทบอทครับข้อที่สี่ ทางแอปพลิเคชัน OCPB Connect ที่เชื่อมต่อข้อมูลการคุ้มครองผู้บริโภคอีก ยี่สิบหก หน่วยงานไว้ที่นี่ด้วยครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งให้บริการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ครับบริการรับเรื่องร้องทุกข์และตรวจสอบสถานะ สี่จุดสอง การตรวจสอบสถานะผู้ประกอบการครับ สี่จุดสาม สถิติข้อมูลร้องทุกข์ สี่จุดสี่ ครับรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่จดทะเบียนขายตรงและตลาดแบบตรงส่วน สี่จุดห้า เตือนภัยผู้บริโภคครับและสุดท้าย สี่จุดหก คุยกับพี่ปกป้อง อย่าลืมนะครับมีปัญหาปรึกษาพี่ปกป้องได้นะครับยินดีให้บริการครับผม
พี่พี่หนูอยากร้องเรียนกับสคบอ่ะต้องร้องเรียนยังไงเดินทางไกลเสียเวลามากอ่ะกลัวโควิดด้วยพี่แนะนำหน่อยสิ
ร้องเรียนออนไลน์สิ สะดวกสบายไม่เห็นต้องเดินทาง
อืมแล้วร้องเรียนออนไลน์ไม่ช้าเหรอพี่
คิดไปเองละมั้ง
อืม
สวัสดีค่ะวรรณาสำราญใจนะคะ ผู้อำนวยการส่วนเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำช่องทางการร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ของสคบนะคะ ท่านที่ ยังไม่เคยร้องเรียนกับสคบนะคะ วันนี้เรามาแนะนำช่องทางออนไลน์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ช่องทางแรกนะคะ เราสามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์สคบนะคะ พอเราเข้าไปปุ๊บค่ะ จะมีแท็บหรือมีเมนูที่เขียนว่าร้องทุกข์และติดตามสถานะนะคะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปร้องเรียนตรงนั้นได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองนะคะ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน OCPB Connect นะคะ ดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android เรายังมีการให้บริการตอบข้อซักถามนะคะ แบบอัตโนมัติผ่านช่องทางที่เราเรียกว่าแชทบอทนะคะ ชื่อพี่ปกป้องนะคะ พี่ปกป้องเนี่ยค่ะ สามารถร้องเรียนผ่านตรงพี่ปกป้องได้เลย สามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์สคบเหมือนกัน แล้วก็แอปพลิเคชัน OCPB Connect ค่ะ
โลกในทุกวันนี้หมุนเร็วขึ้นด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่พัฒนาไปไกล จนเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นแทบจะทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบเห็นหน้า การเจรจาค้าขาย จนถึงการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศ โดยไม่ต้องเดินทางถึงกันอีกต่อไป ไลฟ์สไตล์ของคนไทยในทุกวันนี้ คือการซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ของใช้ เครื่องสำอาง เสื้อผ้า และอื่นๆ อีกมากมาย สร้างความสะดวกสบายทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ค้าหรือผู้ให้บริการบางราย กลับฉวยโอกาสนำสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ หรือบริการที่ไม่ตรงตามโฆษณามาเสนอขาย เพราะผู้ซื้อไม่มีโอกาสได้หยิบจับ หรือทดลองสินค้าก่อนการซื้อ หรือบางครั้งสินค้าอาจชำรุดเสียหายก่อนถึงมือผู้ซื้อทำให้เกิดกรณีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย หรือต้องการเปลี่ยนคืนสินค้าเกิดขึ้นมากมายตามมา เรื่องราวการร้องทุกข์จึงเข้ามาถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้